คะราคาคันนี้เปิดประมูลในราคา 200,000 บาท
เปิดราคาได้เลย
มาเลยค่ะตรวจสอบค่าใช้จ่ายตามรายการแล้วนะคะหนึ่งท่านออนไลน์เปิดราคาแล้วมากกว่าเชิญค่ะ24,000
ออนไลน์
6,000ราคาเป็นค่ะ206,000 6,000 8,000 11,000 2 22,000 212,400ราคาเป็นค่ะ4,000 6,000เก็บราคาสู้ได้มากกว่าเชิญค่ะ8,000 202,400 224,000 4,000 6,000ราคาเป็นค่ะ28เก็บราคาสู้ต่อบิดราคาได้230,000 บาท232,400 234,000 236,000 บาท236เก็บราคาสู้ต่อบิดต่อราคาได้236,000 236,000บาทนับหนึ่ง236,000บาทนับสอง236,800ราคาเป็นค่ะ238,400 2,000 242,400 246,000ราคาเป็นค่ะ246,000บาทนับหนึ่ง248เก็บราคา248,000นับหนึ่ง248,000นับสอง248,000บาทราคาที่ลูกค้าหมายเลข0 252,000 บาท232,000นับหนึ่ง252,000นับสอง252,000บาทราคาที่ลูกค้าหมายเลข200,000นับหนึ่ง250,000นับสอง256,000 บาท256,000นับหนึ่ง256,000นับ258เก็บราคาสู้ต่อต่อราคาได้260,000 บาท260,000นับหนึ่ง260,000นับสอง262,000 264,000 264,000นับหนึ่ง264,000นับสอง6,000ราคาเป็นค่ะพนับหนึ่ง268เก็บราคา270,000 270,000นับหนึ่ง270,000นับสอง270,000 บาทค่ะราคา2,000 272,000นับหนึ่ง272,000นับสอง274,000 274,000นับหนึ่ง274,000นับสอง274,000 บาทราคาที่ลูกค้า6,000ค่ะ276,000นับหนึ่ง278,000 278,000นับหนึ่ง278,000นับสอง280,000 บาท280,000นับหนึ่ง282,000 282,000นับหนึ่ง282,000นับสอง4,000ราคาเป็นค่ะ284,000 บาทนับหนึ่ง284,000 บาทนับสอง284,000 บาทค่ะราคา6,000 286,000 บาทนับหนึ่ง286,000 บาทนับสอง288,000 บาท288,000นับหนึ่ง208ค่ะราคาที่ลูกค้าหมายเลข3018990เก็บราคา290,000 บาท290,000นับหนึ่ง292,000 บาท292,000นับหนึ่ง292,000นับสอง294,000 บาท294,000นับหนึ่ง294,000 6,000 296,000 บาทนับหนึ่ง296,000 บาทนับสอง298เก็บราคาสู้ต่อติดต่อราคาได้298,000นับหนึ่ง298,000 300,000ค่ะ300,000 บาท300,000 บาท300,000 บาทนับหนึ่ง300,000 บาทนับสอง300,000 บาทราคาที่ลูกค้าหมายเลข30189สู้ต่อติดต่อราคาได้มีมากกว่าราคานี้บิดสู้ราคาได้เลยค่ะ300,000 บาทค่ะนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 300,000 บาทลูกค้าออนไลน์ซื้อป้ายหมายเลข30189 30189ได้ไป 300,000 บาทขอบคุณลูกค้า